สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอเทพสถิตจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าเทิงลม คนก็ออกมาหลายแล้วจ้าพี่น้องคุณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณใน9 โมงกว่าแล้วจ้า ตลาดนี้เขาเจ้าย่างแต่เช้าเด้อจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าอำเภอเทพสถิตเท่านี้จังหวัดชัยภูมิ สาวสอนพาพี่น้องมารอเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ลมจ้าลมแห้ง ลมคักลมเนี่ยคุณมาเบิ่งขนมปังร้านนี้เขาเจ้าขายดีแห้ง คุณคน คุณ อันนี้เพิ่นสิขายขนมปังจ้าพี่น้อง คนก็ยืงยางยืงยางแต่เช้าพองลมกับพอง แม่ค้านี่หันลมนั่นบ่มักจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ลมตีอยู่พึบๆอยู่ คนก็กำลังมาจับจ่ายซื้อของเนาะลมก็ลงมากวนจ้าพี่น้องจะแม่นลมหนาวหรือลมซาคนหลายใจก็บ่จัก <laughs> พุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมกันจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นไอ้เสาร์วันที่19จ้าของเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2567เนาะสาวสอนพาเลาะกะหัวตะมาฮอดมาถึงจ้าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาบรรยากาศด้วยลมต้อนรับลมหนาวก็บ่จักจ้าพุ่น ฟังทางพุ่นกะมีร้านค้าคือกันจ้าแต่ว่าสาวสอนสิพาพี่น้องรอเข้าไปทางโซนด้านในเนาะไปเบิ่งพวกไอ้กับข้าวพวกแนวอยากแนวกินจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาอวยก่อน บรรยากาศ ถุงเท้าหน้านี่ก็ขายดีจ้าบ่ว่าจะเป็นถุงเท้าถุงมือจ้าพี่น้องหันสีลมๆต่องๆลงมาแล้ว เขาเจ้าสิซื้อถุงเท้าจ้าซื้อถุงเท้าซื้อหมวกอีโมง ไปแต่ใส่เนาะจ้ายามหน้าหนาวเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลยอู้ยเบิ่งนี่ บ่แม่นสะออนหยังเด้จ้าสะออนลมเทิงไงเทิงโอ้ บ่ต้องห่วงเลยไงคักไงแน่จ้ามื้อนี้ ฮือ ซอยนี้ก็จะเป็นพวกกับข้าวจ้าพี่น้อง เป็นกับข้าวกับน้ำแต่ว่ากับข้าวน่ะหลายเด้อจ้าพี่น้องอยู่ไอ้อำเภอเทพสถิตเฮานี่กับข้าวหลายซอยกับข้าวเขาเจ้าก็จะแยกเป็นโซนไผโซนมันจ้า แต่ว่าเฮาสิไปซอยนี้ เลาะๆไปนำกันจ้าพี่น้อง เฮ้ยเทิงแดดเทิง ลมมาพร้อมกันพุ่น บรรยากาศก็ได้ อันนี้ร้านขนมจีนจ้า ร้านข้าวปุ้นบ่ว่าสิเป็นน้ำยาไทยน้ำยาลาวน้ำยาปลามีหมดจ้าพี่น้อง ขนมจีนแม่เล่าผักเฮาอยากได้เท่าใดเฮาหยิบเองเลยเด้อจ้าพี่น้องพูดเจ้าของร้านผักว่าอันจ้าเจ้านี่อยากได้หลายอยากได้หน่อยมุเจ้าหยิบเอาเลย นี่ขนมถังแตก ขนมถังแตกหน้าหนาวนี่เฮาต้องกินขนมถังแตกจ้าพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเย็นเฮาต้องกินเนาะร้อนๆเข้าไป ผักงามๆเลยมื้อนี้หน้าหนาวนั่นผักสิงามเด้อจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบักพริกหยวกก็มีบักแตงก็มีจ้า หรือว่ามะระใหญ่บ่แม่นมะระขี้นกมะระใหญ่จ้าบักเขือเทือ <coughs> บักเขือเครือจ้าพี่น้องบักเขือเครือหรือว่ามะเขือเลนบ้านสาวสอนพาเราสิเอิ้นว่ามะเขือเลน ถ้านี่ก็สิเป็นแผงผักขึ้นห้านอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ไงแห้งจ้าพี่น้อง ผักแผงนี้แล้วก็สิขายผักคือกันจ้าบ่ว่าสิเป็นบักเขือเครือบักพริก บักนาวมีมาจ้าพี่น้องผักกาดผักบุ้งมีหมดคือกัน ปลาหมึกไม้ละ10 บาท ข้าวขาหมูเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้าพี่น้องข้าวขาหมูเจ้านี่เพิ่นสิขายเฮ็ดเป็นชุดเป็นกล่องกล่องละ40 บาทจ้าข้าวขาหมู ถั่ว บักพริก บักเผ็ดมีหมด <coughs> อันนี้เพิ่นขายหยังนี่ พริกแซ่บจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไอ้ กะปิผัดชวนชิมมีหมดจ้าหรือว่าเป็นไอ้ เผาปลาปลาสลิดอีหยังมีหมดเป็นแจ่วที่เฮากินกับข้าวเจ้าละจ้าพี่น้องแล้วสิขายเริ่มต้นตั้งแต่20 บาทแซ่บละ20 บาทขึ้นไปจ้า ก็เป็นตาแซ่บของเราอีหลีล่ะพุ่นแม่ค้าแล้วกำลังมัดหนังยางอยู่ สำหรับผู้ใดที่มักเป็นแบบน้ำพริกเนาะจ้าเนาะ มีให้เลือกหลายละหลายอย่างหลายแนวเลยแล้วแต่เฮามัก
ค่ะมาชิมดู ชิมได้
แม่ค้าแล้วบอกว่าซิมเบิ่งก่อนจังซื้อก็ได้จ้าซิมเบิ่งซะก่อนจังซื้อก็ได้แล้วสิขายเริ่มต้นตั้งแต่20 บาทขีดละ20 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง เอาไปถ้าไปใส่กับข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนั่นล่ะ สดบวยๆ ผักกะแยง กล้วย กล้วยก็มีจ้ามื้อนี้กล้วยดิบเอาไปบ่มเอา บรรยากาศยามมื้อเช้าลมแฮงคนก็บ่ย่างจ้าพี่น้องหันลมๆจังซี่คน มาออกมาย่างยากจ้ามันลมแฮงโพด ไก่ อันนี้ไก่ตัวละ150 บาทไก่บ้านจ้าพี่น้องแม่แล้วกำลังพุ่น กำลังย่างกำลังเผาอยู่ทางด้านหลังแต่ว่าด้านหน้านี่ก็เฮ็ดให้ครัวให้เรียบร้อยแล้วจ้าแค่เฮาเอาไปไอ้นั่นเองเลยตัวละ150 บาทเท่านั้นไก่บ้าน หมากสตอบ่เลือกยามจ้าพี่น้องมีทุกยามเลยหมากสตอหันขึ้น อามาเทพหันขึ้นมาทางไอ้ด้านอำเภอเทพสถิตจ้าจังหวัดชัยภูมินี่หมากสตอสิบ่เลือกยามจ้าพี่น้องมายามใดได้กินยามนั้น สิมีทุกฤดู <laughs> หมากสตอเป็นจังไดอ้ายมื้อนี้อ้าย
คนเยอะมากเลย
คนเยอะมากซื้อไหมวันเนี้ย <laughs> สู้ๆไป บักพริกบักเขือมีหมดจ้าพี่น้อง บักทั่วก็มีผักกาดก็มีเอ้ยแล้วสิมาขายเนี่ยบ้านๆจ้าเพราะว่าสิเป็นบัก ผักหอมผักบุ้งผักซี่มีหมดจ้าเราขายบ่แพงแล้วสิขายกำละ10 บาทเท่านั้น ปลาแดก เจ้าเก่าเจ้าเดิมของปลาตอยจ้าพี่น้องพลาดบ่ได้หันมานี่ต้อง มาซื้อปลาแดกเจ้านี่จ้าบ่ว่าสิเป็นตัวบ่ว่าสิเป็นน้ำขายได้หมดอันนี้ปลานิ่น อุ้ยหอมหวนๆอยู่เนาะพ่อเนาะ มื้อนี้พ่อเป็นจังไดขายดีบ่จ้ามื้อนี้ เทิงล่มเนาะ เทิงล่มเทิงขายดีพ่อเพิ่นว่าจ้าพี่น้องลูกค้ากำลังซื้อพ่อเราอยู่เราขายบ่แพงอยากได้เป็นโตเป็นต้นเป็นน้ำบอกเราเลยอยากได้แบบดองหรือว่าแบบว่าเอาไปบองก็ได้จ้า ใส่แก้วใส่ตะบักหุ่งก็ได้ ร้านนี้สิขายส้มจ้าขายส้มหน้านี้เฮาต้องกินหมักส้มเกี้ยงเนาะบ่ว่าสิเป็นองุ่นองุ่นมื้อนี้เราได้มาองุ่นไร้เม็ดงามๆจ้าเบิ่งแหน่ อุ้ยองุ่นไร้เม็ดแล้วคืองามแท้มื้อนี้ องุ่นไร้เม็ดจ้าพี่น้องลูกค้ากำลังยิงยางยิงยางตามสภาพคือเก่า ลูกค้ากำลังเลือกเจ้านี่สดนะจ้าพี่น้องแผงแล้วยาวอาดลาดอาดลาดเลือกเลยเขาอยากได้หมากหยังจ้า หมักม่วงแก้วขมิ้นจ้าพี่น้องเทิงสุกเทิงเหือมเทิงบ่สุกเทิงดิบก็มีจ้า บรรยากาศมื้อนี้จ้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวสอนพาเลาะในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะสบายคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า